หลังคาเขาพังเขาหลุดหมด สวัสดีค่ะ ชื่อติ๊กพิรดานะคะ วันนี้จะมาเป็นคำพยานนะคะข้าพเจ้ากับพ่อไปถวายขอบคุณพระเจ้าแล้วพอเสร็จนมัสการระหว่างทางจะกลับบ้านก็เกิดพายุแรงมาก แล้วก็ฝนก็ตกมาก และพ่อก็จอดข้างทางเนาะเพราะว่ามันไปไม่ได้แล้วเราก็อธิษฐานกับพระเจ้าพูดภาษาไปเป็นชะลาลาชะลาลาชะลาลาพระเจ้าขอพระเจ้าหยุดฝนขอให้พ่อจะขับรถกลับไปถึงบ้านได้ แล้วพอฝนซาลงพ่อก็ขับรถไปถึงบ้านฝนก็หยุดตกขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าปกป้องลูกและก็ปกป้องพ่อในการเดินทางกลับบ้านและบ้านของข้าพเจ้าก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นไม่เหมือนบ้านคนอื่น ที่หลังคาเขาพังเขาหลุดหมดแต่บ้านของข้าพเจ้าบ้านของ christian ในละแวกบ้านของข้าพเจ้าก็ไม่เกิดอะไรขึ้นเลยขอบคุณพระเจ้าเหมือนพระเจ้าจะเตือนว่าใกล้สิ้นโลกแล้วยุคสุดท้ายแล้วนะคะ พี่น้องให้เราเชื่อพระเจ้าใครที่ยังไม่ได้เชื่อพระเจ้าก็กลับมาเชื่อพระเจ้า เพราะว่าอีกไม่นานพระเยซูคริสต์จะเสด็จมารับเราให้เราเชื่อพระเจ้าให้เราวางใจพระเจ้าพระเจ้าของเรายิ่งใหญ่ค่ะพี่น้องขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าปกป้องลูกของพระองค์ไม่ให้บ้านของลูกของพระเจ้าต้องเสียหายขอบคุณพระเจ้าค่ะพระเจ้ายิ่งใหญ่ค่ะเอเมน
ขอบพระคุณมากครับที่ฟังคำเทศนาหรือฟังคำพยานนี้จนจบนะครับผมอยากจะเชิญพี่น้องมาเป็นลูกของพระเจ้านะครับพระเยซูทรงมาบังเกิดในโลกเมื่อ สองพัน กว่าปีมาแล้วเพื่อประทานชีวิตให้แก่ คนทั้งหลาย ชีวิตที่มากกว่าครบบริบูรณ์และประทานอิสรภาพให้มีชัยชนะและเป็นไทหนังสือยอห์นบทที่แปดข้อสามสิบหกบอกว่าเพราะฉะนั้นถ้าพระบุตรทรงทำให้พวกท่านเป็นไทท่านก็เป็นไทจริงๆพี่น้องครับขออยากหนุนใจพี่น้องเชิญพระเยซูเข้ามาเป็นพระเจ้าในชีวิตของท่านนะครับอธิษฐานว่าตามผมและท่านจะมีชีวิตใหม่และมีชีวิตในสวรรค์นิรันดร์กาลความบาปของท่านจะได้รับการยกโทษคำสาปแช่งถูกปลดปล่อยและพระวิญญาณบริสุทธิ์จะลงมาอยู่ในชีวิตของท่านและช่วยท่านมีชัยชนะและท่านจะดำเนินชีวิตที่ชอบธรรมและเป็นที่โปรดปรานของพระเจ้าอธิษฐานว่าตามผมนะครับข้าแต่พระบิดาเจ้า ลูกยอมรับ ว่าลูกเป็นคนบาป ขอพระองค์ยกโทษบาปให้ลูกด้วย ลูกขอกลับใจจากความบาป ลูกขอเชิญพระเยซู พระบุตรของพระเจ้า เข้ามาในชีวิตของลูก พระองค์ทรงกลับเป็นขึ้นมาจากความตาย ในวันที่สาม ลูกต้อนรับพระองค์เข้ามา เป็นพระผู้ช่วยให้รอด เป็นผู้จัดสรรหา นำทาง เป็นพระเจ้า และเป็นผู้ทำลายโซ่ตรวน ในชีวิตของลูก ขอบคุณพระองค์ที่พระองค์รักลูกก่อน ลูกจะติดตามพระองค์ รับใช้พระองค์ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ในนามพระเยซู เอเมนสรรเสริญพระเจ้าแสดงความยินดีด้วยนะครับหวังว่าจะได้พบพี่น้องในคริสตจักรหรือในการฟื้นฟูนะครับ ผมกับอาจารย์ดารักพี่น้องและพระเจ้ารักพี่น้องมากๆนะครับจำไว้นะครับว่าพระเจ้ามีแผนการดีสำหรับชีวิตของพี่น้องทุกคนครับขอบคุณครับ